สวัสดีข่าวไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปเริ่มกันที่สกู๊ปข่าวสะเทือนอาเซียนสนามแห่งปี 2021 ติดท็อป 6 ของโลก สรุปผลบวกตารางคะแนนศึกฟุตบอลไทยลีกวันที่ 20 มีนาคม ไปเริ่มที่มรดกเตโชติดท็อป 6 ของโลกนะครับ สนามแห่งปี 2021 สื่อสเตเดียม DB สื่อชั้นนำของโลกที่นำข้อมูลเกี่ยวกับสนามฟุตบอลจากโปแลนด์ได้ประกาศ 10 สนามที่ดีที่สุดของโลกที่เปิดใช้ในปี 2021 นะครับ ปรากฏว่าสนามจากอาเซียนอย่างมรดกเตโชของกัมพูชาติดอันดับ 6 ของโลก เราจะไปดูกันนะครับ 10 อันดับสนามแห่งปี 2021 ประกอบไปด้วย 1. เอสตาดิโอ เอลซาดาจากประเทศสเปน สนามของสโมสรโอซาซูนาในประเทศสเปน ความจุ 23,500 คน 2. เอสตาดิโอ ยูนิโค มาเดเดซิวดาเดสจากอาร์เจนตินา สนามของทีมชาติอาร์เจนตินา ความจุ 30,000 ที่นั่ง 3. เอสตาดิโอ บองโค กวายากิล จากเอกวาดอร์ สนามของทีมชาติเอกวาดอร์ ความจุ 12,000 ที่นั่ง 4. สเตเดียโน สตัว จากโรมาเนีย สนามของสโมสรสเตอัว บูคาเรสต์ในประเทศโรมาเนีย ความจุ 31,000 คน 5. ยูโรปาพาร์ค สเตเดียมจากเยอรมนี สนามของสโมสรไฟบวกในประเทศเยอรมัน ความจุ 34,000 คน 6. โมโรด็อก เทโค เนชั่นแนลสเตเดียมจากแคนโบเดีย สนามของทีมชาติกัมพูชา ความจุ 60,000 ที่นั่ง 7. อัลทูมามาสเตเดียมจากกาตาร์สนามที่สร้างเพื่อจัดฟุตบอลโลกปี 2022 ประเทศกาตาร์ความจุ 40,000 คน 8. อัลเบสเตเดียมจากกาตาร์สนามที่สร้างเพื่อจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ประเทศกาตาร์ความจุ 60,000 คน 9. สเตดออมนิสปอร์ต พอบิยา จากแคเมรูน สนามของทีมชาติแคเมรูน ความจุ 60,000 ที่นั่ง และ 10 Rover.com Field USA สนามของสโมสรโคลัมบัสครูในประเทศสหรัฐอเมริกา ความจุ 20,000 ที่นั่ง ส่วนบุรีรัมย์นะครับพ่าย BG คารังปราสาทสายฟ้าเลยนะครับท่าเรือคว้าชัยชนะแรกในรอบ 7 เกม ฉลามชลบุรีเฉือนสมุทรปราการ ส่งผลให้ BG ปทุมนะครับคว้า 3 คะแนนสำคัญ ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์สรุปผลศึกฟุตบอลไทยลีกแมตช์ที่ 26 วันที่ 20 มีนาคม เชียงใหม่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับหนองบัวพิชย FC 1-3 สมุทรปราการซิตี้แพ้ชลบุรี FC 1-2 การท่าเรือ FC ชนะนครราชสีมามาสด้า FC 3-2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ด 0-1 อัปเดตตารางคะแนน ที่ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 57 คะแนน ที่ 2 BG ปทุมยูไนเต็ดมี 48 คะแนน ที่ 3 แบงคอกยูไนเต็ดมี 43 คะแนน ที่ 4 เชียงรายยูไนเต็ด 41 คะแนน ที่ 5 ชลบุรี FC 40 คะแนน ที่ 6 หนองบัวพิชญ FC 40 คะแนน ที่ 7 เมืองทองยูไนเต็ด 39 คะแนน ที่ 8 การท่าเรือ FC 36 คะแนน ที่ 9 ขอนแก่นยูไนเต็ด FC 32 คะแนน ที่ 10 โพลิสเทโร FC 30 คะแนน ที่ 11 ประจวบ FC 30 คะแนน 12 ราชบุรี FC มีอยู่ 28 คะแนน 19 นครราชสีมามาสด้า FC 28 คะแนน ส่วนโซนสีแดงนะครับ อันดับที่ 14 สุพรรณบุรี FC 26 คะแนน อันดับที่ 15 สมุทรปราการซิตี้ 22 คะแนน และ 16 เชียงใหม่ยูไนเต็ด 14 คะแนนครับ ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับสะเทือนอาเซียน BD24H ตีข่าวตัวแทนกวงไห่ เผย 14-15 ข้อเสนอใหญ่ ช้างศึกว่าไงจุดเบลของจริงแผงฤทธิ์ท้ายเกมยิงแซงคู่แข่ง สะเทือนอาเซียน BD24H ตีข่าวตัวแทนกวงไห่เผย 14-15 ข้อเสนอใหญ่นะครับ สื่อใหญ่ของเวียดนามบองดา 24H ตีข่าวใหญ่ตัวแทนเหงียนกวงไฮยอมรับมี 14-15 ข้อเสนอเพื่อคว้าตัวซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม ทางสื่อเวียดนามนะครับระบุเหงียนกวงไฮไม่ตกลงขยายสัญญากับสโมสรฮานอย FC และนับว่ารออำลาทีมเพื่อต้องการที่จะย้ายไปยังต่างประเทศเพื่อความท้าทายของตัวเองเหงียนดังวานตัวแทนของกวงไฮเปิดเผยว่ากวงไฮต้องการไปต่างประเทศจริงๆเพื่อลองใช้สภาพแวดล้อมใหม่นี่เป็นเวลาที่ดีสำหรับกวงไฮไปเพื่อเติบโตมีคำเชิญจากสโมสรในต่างประเทศสำหรับกวงไฮทั้งจากยุโรปเอเชียหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา โดยรวมแล้วตอนนี้เรามีข้อเสนอประมาณ 14-15 ข้อเสนอในมือนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะความสามารถของกวงไฮได้รับการพิสูจน์แล้วโดยแหล่งข่าวบางแหล่งนะครับมีแนวโน้มว่ากวงไฮจะไปออสเตรเลียหรือสวิตเซอร์แลนด์ คาดว่าสัญญาของกวงไฮกับทีมยุโรปจะเป็นสัญญาชั่วคราวเป็นเวลา1 ปีตามความสามารถและความ สามารถในการยกระดับก่อนที่จะมีการตัดสินใจต่อยอดกับกวงไฮหรือไม่ เป็นที่ทราบกันดีว่าโค้ชปาร์คฮังซอได้พบกับกวงไฮเป็นการส่วนตัวและตั้งใจที่จะแนะนำให้เขามาที่เกาหลีเพื่อเล่นฟุตบอลตามคำแนะนำของต้นสังกัดของเขา อย่างไรก็ตามกวงไฮปฏิเสธโดยมุ่งที่จะไปยุโรปเพื่อเสนอความปรารถนาของตัวเองและความปรารถนาอันแรงกล้ามาหลายปี นายนางวานกล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของกวงไฮว่าจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของแข้งระดับซูเปอร์สตาร์รายนี้ แต่เขาก็ยอมรับด้วยว่าเขาจะติดตั้งเงื่อนไขที่ควบคุมจำนวนการแข่งขันของกวงไฮไม่ได้ เชื่อว่ากวงไฮจะสามารถเล่นให้กับทีมใหม่ได้ตามที่หลายคนคาดหวัง ส่วนช้างศึกนะครับว่าไงจูดเบลของจริงแผงฤทธิ์ ท้ายเกมยิงแซงคู่แข่ง 3-2 จุดสุมซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงให้กับทีมสโมสรเชลซี U18 พบกับนอริชซิตี้ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U18 นะครับ โดยจูดสุมซับเบลนะครับถูกจับยืนในตำแหน่งกองหน้าคู่กับรอนนี่สตาร์เตอร์ครึ่งแรกเป็นฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้บุกขึ้นมานำ1-0นะครับตั้งแต่นาทีที่ 10 จากการทำประตูของอเล็กซ์เมทอส จากนั้นนาทีที่ 25 เจ้าถิ่นเชลซีมาได้ประตูตีเสมอเป็น1-1 จากการทำประตูของดูเบอรี่ นาทีที่ 37 ทีมเยือนนอริชซิตี้มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1 จบครึ่งแรกครับเชลซีตามหลังนอริชซิตี้1-2 เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับต้องรอจนถึงนาทีที่ 78 เจ้าถิ่นเชลซีได้ประตูตีเสมอเป็น2-2 จากการทำประตูของ G เข้าสู่ 2 นาทีสุดท้ายของเกมนาทีที่ 88 จุดศูนย์ซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยซัดประตูสำคัญช่วยให้เชลซีพลิกแซงนอริชซิตี้เป็น3-2 จบเกมครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้3-2 คว้า 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จครับสำหรับจุดสุมซับเบลนะครับเป็นกองหน้าไทยในยุโรปที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำต้องการดึงตัวมาลาดตะข่ายให้กับทีมชาติไทยต้องรอติดตามว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรนะครับ